นี่ครับ หลายขนาด งามบ่พี่น้อง เออตัวคือจะหลายงามพี่น้อง สวัสดีครับ พบพ้อกันคือเก่าคือเดิมครับ กับจ่าเก๋ Channel ครับ วันนี้พบพ้อกันใน ธรรมชาติพี่น้อง ธรรมชาติแบบร่มรื่นเลยครับ สวยงามเลย ธรรมชาติสวยงามเลย โอ้เหลี่ยมตาพี่น้อง ขนาดแดด ตอนนี้แปดโมงยังบ่ครึ่งเลยพี่น้อง แดดยังอันนี้เลย มันอยู่สูงมาก ก็เลย แดดจังหน่อย <laughs> นี่มันจะมี มางานประจำครับ งานวิ่งงานมาราธอนนะครับที่จะมีไอ้ทีมให้ ให้น้ำอยู่ข้างหลัง นะ เริ่มเก็บของกันแล้วครับเขาก็ ผมก็เก็บของลงมาจากข้างบนครับ ข้างบนพูนเลยเพิ่น กำลังขึ้นไป ไอ้เจ้าหน้าที่อุทยานกำลังขึ้นไปผมเก็บของลงมาพอดีมาเลยมา เจอของแบบธรรมชาติแบบสวยๆงามๆครับ เลยมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันจักหน่อย ไปพี่น้องไปเบิ่งกันเลยครับ ไป นี่นะครับ ธรรมชาติ อันนี้ผมยังบ่ใช่เลยครับว่าเราอยู่ไสกันครับ แต่มันก็สิ สวยงามที่จะโอ้ไปแล้ว มันเข้าเข้าใกล้หลายไปแล้วพี่น้อง แบบ งามๆเลยพี่น้อง ผีเสื้อ มีเสียงครับพี่น้องเสียงหยัง ผมว่าเราต้องซูมเข้าจักหน่อยพี่น้องเพื่อที่สิบ่ได้ไปใกล้มันพี่น้อง สวยงามเลย เอ้าพี่น้องผมบ่ได้ยินเสียงหยังอยู่ในนี่พี่น้อง แล้วอันนี้ที่เป็นคลองนะครับมันก็สิอาจจะมีเสียงกบเสียงเขียดเสียง หยังจักหน่อย อยู่ หลายพี่น้อง นี่ครับ หลายขนาด ตัวน้อยๆก็มีครับ น้อยๆหลายครับพี่น้อง สายธรรมชาติ เห็นไหมพี่น้องตัวน้อยๆเห็นไหม หลากหลายสายพันธุ์เลยพี่น้อง ธรรมชาติธรรมชาติอ่ะอันนี้ต้นหนึ่ง สวยงาม แต่สายแบบแคมปิ้งสายอันนี้น่าสิน่าจะรู้จักครับแถวเนี้ย อือตัวนี้ ดำๆเข้มๆงามดีครับ ไปแล้ว ตัวน้อยๆนะพี่น้อง งามบ่พี่น้อง เออตัวคือก็ลายงามพี่น้อง ตอนนี้เขาอยู่กันที่นะครับผมเสนอนะครับพี่น้อง อยู่กันที่ โป่งสีดา โป่งสีดา ครับ จะเป็นแบบ ที่ผีเสื้อจะหลายๆครับ นี่ครับคืออย่างตอนนี้แหละครับเห็นนี่โป่งผีเสื้อนี่ครับ โป่งผีเสื้อโป่งสีดา หลายเลยครับมองนี่เมื่อวานที่เขามาตรงเนี้ย หลายครับแล้วก็ คนก็ย่างหลายเลยแต่ว่าแบบ มีติดพาทีมงานสำรวจเส้นทางครับเลยบ่ได้แวะเข้ามาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ พอดีตอนนี้กลับลงมาผู้เดียวครับ ก็เลยได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ลงมาถนนกะแดงๆรอรถ <laughs> ลงมาพุ่นจากข้างบนนะครับ เป็นโป่งผีเสื้อ เป็นอุทยานแห่งชาติโป่งสีดาครับ นะครับ ทางขึ้นมาครับ เฮาอยู่นี่ อันนี้เฮาอยู่นี่ แต่เฮาจะกลับลงไปหน้าอุทยานครับ มาอุทยานอยู่ ขึ้นไปจะมีแบบที่กางเต็นท์ มีน้ำตก มีหลายอย่างครับ สายกางเต็นท์ สายแคมปิ้ง น่าจะรู้จักกันครับ ที่มีแบบเจ้าหน้าที่ มีจุดถ่ายรูปเช็คอิน นี่เลย นี่ครับ เพิ่นบอก โป่งผีเสื้อคือแหล่งอาหารเสริมมีแร่ธาตุที่ผีเสื้อต้องการใช้พลังงานในการบิน ผสมพันธุ์ เสริมโครงสร้างซึ่งไม่สามารถหาทดแทนได้จากพืชพุ่นเด้อครับ ผีเสื้อตัวใหญ่เลย แต่ก็แปลกครับ มันมาอยู่หลายไหมครับท่าน มันอาจจะผุดขึ้นมาจากจั่งใดครับ นะครับ เพิ่นก็มีป้ายแนะนำแบบ แนะนำ แต่ว่าเราต้องใช้เวลาแบบเร่งด่วน เราสิบ่มีเวลาไปพาพี่น้องไปเบิ่งแบบทุกจุดทุกจุดนะครับ มีเสียงเขียดฮ้อง ผีเสื้อ ธรรมชาติมีดอกบัวพร้อมครับพี่น้อง สวยงามเลย ไปครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้มีแรงเฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้อง ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม